ในส่วนนี้ครับก็จะขอเสนออัลกอริทึมนะที่แก้ปัญหาของกราฟจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อเห็นแนวคิดของการนำเอากลวิธีการออกแบบอัลกอริทึมไม่ว่าจะเป็น greedy algorithm นะครับหรือว่า dynamic programming เนี่ยมาออกแบบอัลกอริทึมที่แก้ไขปัญหาสำคัญบนกราฟครับ โดยปัญหาที่เราจะนำเสนอนะครับก็ประกอบด้วย สาม ตัวอย่างปัญหาครับก็คือ หนึ่ง minimum spanning tree นะครับเราจะนำเสนออัลกอริทึมสองตัวนะครับที่ใช้แนวคิดของ greedy algorithm นะซึ่งก็คือ Kruskal algorithm นะครับแล้วก็ Prim ปัญหาถัดมาก็คือปัญหาในการหาวิถีสั้นสุดนะครับบนกราฟจากปมปมหนึ่งไปยังปมอื่นๆทุกปมในกราฟ ซึ่งก็จะใช้อัลกอริทึมของ Dijkstra นะครับซึ่งเป็น greedy algorithm แล้วก็นำเสนออีกตัวหนึ่งครับ Bellman-Ford อันนี้จะใช้หลักการของ Dynamic Programming ปิดท้ายด้วยปัญหา All Pair Shortest Path นะครับซึ่งอันนี้เป็นคล้ายๆกับปัญหาก่อนหน้านี้นะครับคล้ายๆปัญหา Single Source Shortest Path นะครับแต่เราจะหาวิธีสั้นสุดของทุกทุกคู่ปมในกราฟนะครับก็จะนำเสนออัลกอริทึมของ Floyd Warshall นะที่มีประสิทธิภาพดีนะครับใช้ Dynamic Programming เหมือนกันนะแล้วตามด้วย Johnson นะครับอัลกอริทึมของ Johnson ซึ่งนำเอาอัลกอริทึมของ Dijkstra นะครับมาใช้เป็นประโยชน์ ขอเริ่มด้วยปัญหา minimum spanning tree ครับ ปัญหานี้ตัว input นะครับก็คือกราฟครับ คือกราฟ แต่จะเป็นกราฟที่เป็นแบบ undirected graph นะครับ เส้นเชื่อมไม่มีทิศทางครับ แต่เส้นเชื่อมมีน้ำหนักนะเป็น weighted graph สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือ ต้องการเซตย่อยของเส้นเชื่อมนะฮะที่ต่อถึงทุกๆปมในกราฟ ถ้าเป็นเส้นเชื่อมเซตย่อยนะครับเซตย่อยของเส้นเชื่อมนะครับที่ต่อทุกๆปมในกราฟเนี่ยนะครับก็แล้วเราต้องการต่อเป็นต้นไม้ด้วยนะครับเราจะเรียกลักษณะของกลุ่มเส้นเชื่อมแบบนี้นะครับว่า spanning tree แล้วต้องการมากกว่านั้นครับก็คือต้องการให้ผลรวมของน้ำหนักเส้นเชื่อมเนี่ยนะครับต่ำสุดนะผลรวมน้ำหนักเส้นเชื่อมต่ำสุดนะครับความจริงด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับก็เราก็ต้องการในรูปของต้นไม้ด้วยนะครับนะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเส้นเชื่อมติดลบหมดเลยนะครับนะเราอาจจะต้องการทุกเส้นนะมันจะได้ลบเยอะๆนะแต่ไม่ใช่นะครับเราต้องการเส้นเชื่อมจำนวนเส้นเชื่อมเนี่ยให้น้อยสุดนะก็คือเป็นต้นไม้ต่อถึงทุกๆปมนะแล้วก็มีผลรวมน้ำหนักเส้นเชื่อมต่ำสุด ก็จะเรียกว่าเป็น minimum spanning tree สำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็ minimum spanning tree ก็คือเส้นเชื่อมดังต่อไปนี้ครับ ก็ขอนำเสนอตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็นำเสนอปมเราให้ปมแทนนะจังหวัดต่างๆ ความจริงปมนี่จะแทนอำเภอนะครับ เพราะว่ามีบางจังหวัดนี่ใส่มากกว่าหนึ่งปมนะครับนะ สมมุติว่านะครับเรามี ต้องการ ต่อสายสัญญาณนะครับระหว่าง อำเภอต่างๆนะครับ โดยเรามีราคาของการต่อสายสัญญาณของระหว่างอำเภอทุกๆอำเภอเลยนะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยครับอันนี้ก็แสดงเฉพาะปมเราไม่ได้แสดงเส้นเชื่อมนะเส้นเชื่อมก็อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับของทุกๆคู่ปมเนี่ย นะกราฟนี้ก็จะมีเส้นเชื่อมเยอะแยะหมด เราต้องการการเช่าสายสัญญาณนะครับที่จะได้ผลรวมของค่าใช้จ่ายน้อยสุด นะเพราะว่าน้ำหนักของสายสัญญาณก็คือค่าใช้จ่ายค่าเช่า ก็จะได้เป็นรูปนี้ครับ หรือในกรณีสมมติผมอยากจะสร้างเขาวงกตในห้องนะวิธีหนึ่งก็คือแบ่งบริเวณนะครับในห้องออกเป็นส่วนๆนะครับ ส่วนละเท่ากันนะครับแล้วก็สร้างกราฟนะที่ปมหนึ่งเนี่ยอยู่ในสี่เหลี่ยมหนึ่งก้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเส้นเชื่อมระหว่างสี่เหลี่ยมที่ติดกัน แล้วก็ให้ความยาวเส้นเชื่อมเท่ากันหมดนะครับนะแล้วก็หา minimum spanning tree ในนี้ก็แปลกนะครับเพราะว่า minimum spanning tree เนี่ยมันมันมีหลายต้นเหลือเกินนะครับเนื่องจากความยาวของเส้นเชื่อมมันเท่ากันหมด นะฮะถ้าเราปรับให้อัลกอริทึมในการหา minimum spanning tree นะครับตอนเลือกเส้นเชื่อมเนี่ยให้เลือกอย่างสุ่มหน่อยนึงนะครับเราก็จะได้เขาวงกตแบบสุ่มๆตัวอย่างเช่น ก็ถือว่าเป็น minimum spanning tree อันหนึ่งนะครับแล้วก็จะประกันได้ว่าทุกๆบริเวณในห้องนี้นะครับเดินถึงกันได้หมด ก็ขอนำเสนออัลกอริทึมแรกครับคืออัลกอริทึมของ Prim แนวคิดของ Prim นะครับนะจะมีอย่างนี้ครับจะขอแสดงด้วยรูปก่อนนะครับ สมมุติว่าผมมีกราฟกราฟหนึ่งมีผมแสดงเฉพาะปมนะครับไม่ได้แสดงเส้นเชื่อมในที่นี้ เส้นเชื่อมจะมีหมดเลยนะครับนะ คือต้องขอเรียนตอนนี้นะครับว่ากราฟที่เราเล่นกับ Prim นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าต้องมีเส้นเชื่อมของทุกคู่ปมนะครับ นะแต่นี้ต้องการ ยกตัวอย่างให้ดูโดยไม่ได้แสดงเส้นเชื่อมเท่านั้นเองนะครับโดยความยาวของเส้นเชื่อมที่ยกตัวอย่างให้ดูที่นี้เนี่ยครับก็คือระยะทางนะครับบนหน้าสองมิตินี่เอง นะอย่างเช่นตรงนี้ก็มีเส้นหนึ่งนะครับมีระยะทางเท่านี้มีความมีน้ำหนักเท่านี้ นะเท่ากับความยาวนะครับตรงนี้ก็มีน้ำหนักเท่ากับความยาว นะครับขอพูดเป็นความยาวไปเลยก็แล้วกัน นะครับอันนี้ก็มีอีกเส้นหนึ่งมีอีกเส้นเต็มไปหมด Prim จะทำอย่างนี้ครับ Prim จะเริ่มด้วย การเลือกปมพิเศษปมหนึ่งขึ้นมาปมไหนก็ได้ครับนะฮะแล้ว เข้าไปอยู่ในกลุ่ม โดยกลุ่มที่ว่าเนี่ยนะครับจะเป็น minimum spanning tree ที่ค่อยๆโตครับค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากเม็ดแรก พอเริ่มแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ หาปมถัดไป รวมเข้าไปในกลุ่มนี้ นะก็เสมือนกับต้นไม้ที่กำลังโต เราจะเลือกปมที่ใกล้กับ ต้นไม้ที่กำลังโตครับนะฮะถ้าดูตามนี้นะครับเราก็จะเลือก อ่านะครับต่อไปก็เลือกต่อเลือกต่อ เห็นไหมฮะก็เสมือนกับคล้ายๆกับต้นไม้ค่อยๆงอกกิ่งไปเรื่อยๆต่อปมที่ใกล้ตัวมันใกล้ตัวมันไปเรื่อยๆ พอต่อจนครบทุกปมปั๊บ ก็เสร็จ ได้ minimum spanning tree อาจจะดูเหลือเชื่อนะครับว่าเอ๊ะมันได้ minimum spanning tree ได้ยังไง นะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์ให้ดูนะครับในภายหลัง แนวคิดของ Prim เป็นแบบนี้ครับ Prim จะอาศัย minimum heap นะครับ min heap ในการเก็บปมต่างๆนะครับเพื่อช่วยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเลือกปมไหนรวมเข้ากลุ่ม สมมุติว่าตอนนี้เรามีกลุ่มอยู่แล้วนะครับก็คือ minimum spanning tree กำลังโตอยู่ตรงนี้ นะ แน่นอนครับปมที่เหลือข้างนอกเนี่ยนะครับมันก็จะต้องต่อกับปมภายใน สิ่งที่เราต้องคอยจัดเก็บนะครับก็คือปมที่เหลือเนี่ยต่อกับปมไหน ภายในเนี่ยนะครับกลุ่มนี้นะครับแล้วใกล้สุด นะอย่างเช่น ผมจะบอกว่าเนี่ยฮะปมนี้นะครับมันต่อกับปมนี้ใกล้สุดละปมนี้ก็ต่อปมนี้ด้วยปมนี้ก็ต่อปมนี้ด้วยแต่ต่อปมนี้ใกล้สุดเลย นะปมนี้ก็ต่อปมนี้ใกล้สุดนะครับนี่ก็ต่อใกล้สุดปมนี้ก็ต่อปมนี้ใกล้สุดนะครับปมนี้ก็ไปต่อปมอื่นด้วยนะครับแต่ไกลกว่าก็เลยไม่ไม่จำเราจำแต่ปมที่ใกล้สุด แล้วจำระยะทางไว้ด้วย นะฮะว่าจากปมนี้ถึงปมนี้นะครับมันใช้เส้นเชื่อมยาวสิบ นะครับปมนี้ถึงปมนี้ใช้เส้นเชื่อมยาวสิบสอง สิ่งที่ Prim ก็บอกว่านะครับ Prim ก็บอกว่าเออให้เลือกเม็ดที่ใกล้สุดแหละ นะครับให้เลือกเม็ดที่ใกล้สุด เพราะอันเม็ดนี้มันเก้า นะครับ การเลือกแบบนี้แหละครับ เป็น ลักษณะที่ใครก็เป็น greedy แหละ นะฮะคือมองจากข้อมูลตรงนี้ใกล้สุดคว้าไว้เลย นะครับโดยที่จะเลือก เส้นสั้นสุด ที่ต่อกับต้นไม้ที่กำลังโต นะครับ มัน มันก็ดูดีนะครับว่าเลือกเส้นสุดสั้นสุดก็น่าจะดีแล้วความจริงก็ดีจริงๆด้วยนะซึ่งเดี๋ยวค่อยพิสูจน์ต่อไป แนวคิดของ Prim จึงเป็นแบบ greedy algorithm นะครับ พอรวมพอเลือกแล้วเนี่ยนะครับนะก็จะรวมต้นไม้ก็โตขึ้น นะครับ แต่เราไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ เนื่องจาก เม็ดนี้เนี่ยครับปมนี้เป็นปมใหม่ที่เพิ่งต่อเข้าไปในต้นไม้ ของเก่าเม็ดสีดำเนี่ยเขายังจำแค่ว่าเขาอย่างเช่นกรณีเม็ดนี้นะครับ เคยต่อกับต้นไม้ใกล้สุดต่อกับปมนี้ด้วยเส้นเชื่อมยาวสิบห้า นะครับแต่ ต้นนี้ได้โตขึ้นมาแล้วมีปมใหม่แล้วนะครับ ปมดำปมนี้อาจจะต่อกับปมใหม่นี้ด้วยระยะทางที่ใกล้กว่า นะถ้ามันใกล้กว่าก็น่าจะปรับปรุง บางอันก็บางเม็ดนะครับของเดิมต่อตรงนี้สิบสองนะฮะ แต่ถ้ามาพิจารณาตรงนี้อาจจะยาวกว่าก็ไม่สนใจ นี่เราต้องปรับครับนะปรับ ที่เม็ดที่ต่อกับปมใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้าไป นะครับอย่างเช่นกรณีนี้ปุ๊บอ่าพอปรับก็เป็นรูปนี้ ปมที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องปรับนะปมที่เกี่ยวก็ปรับ แล้วก็เข้าสู่วงวนของการเลือก ปมที่มี ระยะทางใกล้กับต้นไม้ที่สั้นสุดนะครับแล้วก็รวมเข้าไปทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็จะได้ minimum spanning tree ในที่สุด ก็ขอนำเสนอด้วยตัวอย่างในรายละเอียดนะครับ นะ วิธีการทำงานนี่ก็ทำอย่างนี้นะครับเริ่มต้นนำทุกๆปมนะใส่ค่า ระยะทางนะครับเป็น infinite ไปก่อน นะครับแล้วก็เก็บทุกๆปมเนี่ยไว้ใน heap หลังจากนั้นก็เลือกมาหนึ่งปม นะแล้วใส่ไปเลขศูนย์ ยังอยู่ใน heap นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ย ปมเนี้ยก็ต้องอยู่ เป็นปมที่เมื่อดึงออกจาก heap เนี่ยนะครับก็ต้องปมนี้ออกมาก่อนเพราะมัน min heap นะครับเพราะฉะนั้นดึงออกจาก heap ครับปึ๊บน่าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้แล้วที่กำลังโต อันนี้คือรวมเข้าไปในต้นไม้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเม็ดใหม่ที่รวมเข้าในต้นไม้เนี่ยนะครับเราก็พิจารณาครับว่าเจ้าปมใหม่เนี่ยมันต่อกับปมอื่นปมไหนบ้าง นะเผื่อว่าเราจะได้ปรับระยะทางของปมข้างนอกนะครับที่มันต่อกับปมปมต้นไม้ ในที่นี้ก็มีอยู่สองปมครับคือปมนี้กับปมนี้ ก็พิจารณาปมนี้ก่อน นะฮะก็พบว่าเออเดี๋ยวขอกลับไปใหม่ปมนึงนะครับ ของเก่ามัน infinite นะของใหม่มันระยะทางหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นปรับเหอะนะครับ นะเพราะฉะนั้นจำแล้วนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ปมเนี้ยมันอยู่ใกล้กับต้นไม้ที่กำลังโตด้วยเส้นเชื่อมยาวหนึ่งและด้วยเส้นนี้ด้วย นะครับจำมาไว้เท่านั้นเองนะครับปมนี้ก็เช่นกันนะครับ สามมันน้อยกว่า infinity นะครับเพราะฉะนั้นก็ปรับ แล้วก็จำเส้นนี้ไว้ด้วยนะครับจำเส้นนี้หมายความว่าอะไรนะครับก็จะจำว่าปมนี้มาจากปมนี้ มาจากปมนี้นะครับคือต่อกับปมนี้ใกล้สุด เอาละงวดนี้ใน heap ก็คือปมที่เหลือตรงนี้นะครับทั้งหมด อันไหนน้อยสุดล่ะก็คว้ามา ก็อันนี้น้อยสุดนะครับ ก็คว้าเข้ากลุ่ม เห็นไหมครับ แล้วก็เริ่มปรับต่ออีกละนะ อันนี้นะครับปมนี้ต่อกับอันนี้เหมือนกันนะครับปมนี้ต่อไปทางนี้นะฮะแล้วก็ด้วยระยะทางสองของเดิมเป็น infinite นะครับก็ปรับซะ นะอันนี้ก็เหมือนกันครับปรับซะ แล้วก็เข้าวงอีกนะครับหาตัวน้อยสุดอีกแล้วนะครับน้อยสุดนะครับสอง สาม สี่ก็ปมนี้ครับ นะก็หยิบ เข้าเข้ากลุ่มนะคือหยิบเข้ากลุ่มนี้ก็คือลบออกจาก heap นั่นเอง นะครับแล้วก็เริ่มปรับต่อนะก็อันนี้หนึ่งนะก็เปลี่ยนนะครับอันนี้สังเกตอันนี้ครับ อันนี้ของเดิมเนี่ยนะครับปมนี้บอกว่าอยู่ใกล้กับปมนี้ นะโดยระยะทางสี่ เส้นเชื่อมยาวสี่นะครับ หลังจากปมนี้ถูกรวมใครแล้วเขาบอกว่าเออผมมีทางเลือกคุณใหม่ของผมเจ็ด เอาไหมนะเขาพิจารณาเจ็ดไม่เอาครับ นะฮะเพราะว่าเส้นเก่ามันสั้นกว่าครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มาทางนี้ของเดิมอันนี้นะครับ บอกว่าเขาต่อกับศูนย์ตรงนี้นะครับ ด้วยเส้นทางยาวสาม นะวันนี้อันนี้เสนอของใหม่ เออ ซึ่งสั้นกว่าจริงๆเขาก็ปรับ แล้วก็ลบอันเก่าทิ้ง เห็นไหมครับ ก็กลายว่าเปลี่ยนพ่อครับนะขอกลับไปใหม่ขั้นหนึ่ง step นะครับ เนี่ยครับ ของเก่าบอกว่าพ่อก็คือปมนี้ นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะกลายเป็นเปลี่ยน อันนี้ก็ลบทิ้งไป แล้วก็เปลี่ยนพ่อ เห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของสิ่งที่เขาให้ทำไปนะครับงั้นขั้นตอนต่อไปก็เลือกปมนี้แน่นอนนะครับ เข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ปรับ นะปรับนี้สองแน่นอนนะครับ มีอะไรให้ปรับอีก ปรับอันนี้ไม่น่าปรับครับ อันนี้ล่ะ ก็ไม่น่าปรับ นะครับ ก็จบ ต่อไปสอง สอง สี่นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกปมไหนนะครับสองกับสองนะครับ เลือกปมนี้ นะฮะก็ปรับต่อครับ นะเอาไม่มีให้ปรับนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน มันอยู่ในในกลุ่มมันอยู่แล้วนะเราก็เลือกปมต่อไปคือปมนี้ นะครับนะให้สังเกตนะครับ ขอย้อนไประดับหนึ่ง นะตรงนี้หลังจากเลือกขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับ เขาไม่ปรับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ไม่ปรับเส้นนี้ด้วย เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในต้นไม้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับเนี่ยจะต้องปรับ เส้นซึ่ง จาก ตัวเม็ดใหม่นะครับ ไปยังเม็ดที่อยู่ข้างนอกกลุ่มนะคือเม็ดที่ยังอยู่ใน heap นะครับโอเคครับขั้นตอนต่อมาก็เป็นสองนะครับ ก็อันนี้น่าสนใจ นะก็ปรับซะ นะนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ขั้นต่อมาก็อันนี้หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเก็บว่าใครเป็นพ่อใครเป็นพ่อใครเนี่ยนะครับ ก็ประกอบกันกลายเป็น spanning tree ครับ แล้วก็เป็น minimum spanning tree ด้วยครับ คราวนี้มันก็ดูตัวอัลกอริทึมในรายละเอียดนะครับ เขียนเป็น pseudocode เลย นะก็ชื่อ Prim รับกราฟมา เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกทุกปมเนี่ยนะจะมี ตัวแปรเป็น array นะครับ เก็บลักษณะของเขาเนี่ยนะคือ หนึ่ง ตัวแปร d d ก็จะเก็บระยะครับนะระยะทางระหว่างปม v จนถึง ต้นไม้ที่กำลังโตนะซึ่งเริ่มต้นให้เป็น infinite หมดนะฮะส่วน array p นะครับคือ array พ่อนั่นเองครับ parent นะตอนแรกก็ยังไม่มีใครมีพ่อ หลังจากนั้นก็เรามีอีก array หนึ่งครับพิเศษเข้ามานะครับบอกว่า v เนี่ยมันอยู่ใน minimum spanning tree ที่กำลังโตหรือยัง นะครับเริ่มต้นก็ไม่มีใครอยู่นะครับ นะฮะ เอาละหลังจากนั้นก็เลือกมาหนึ่งปมครับเลือกยังไงก็ได้นะครับมาหนึ่งปมนะและให้ค่า d เป็นศูนย์ จากนั้นก็สร้าง heap ครับ สร้าง min heap นะที่มีทุกๆปม นะครับโดยที่ จัดอันดับใน heap นะครับด้วยค่าใน array d นะครับเพราะเราต้องการเลือก เม็ดที่มีระยะทางจากตัวเขาจนถึง ต้นไม้นะครับ ที่ด้วยเส้นเชื่อมที่สั้นสุด เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเข้าวงวนครับตราบเท่าที่ heap ยังไม่ว่างนะครับทำอะไรนะก็ดึงมาเลยครับ remove min เลยนะลบเม็ดที่มันใกล้ ต้นไม้ที่กำลังโตเนี่ยนะครับนะสมมติว่าให้ชื่อ U นะเข้ามาละเรียบร้อย พอมาเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็รีบใส่เลยครับว่า ไอ้ U เนี่ยอยู่ใน minimum spanning tree แล้วนะนะครับก็ใส่เป็นจริงปะ นะครับหลังจากนั้นก็เข้าวงเข้าวงวนเพื่อที่จะค่อยๆแจงนะครับเม็ด V ที่ต่อจาก U นะฮะเม็ด V ที่ต่อจาก U นะครับนะจาก U เนี่ยพุ่งไปที่เม็ดไหนบ้าง เพราะเราจะได้ปรับระยะทางของเขาไงครับว่าเส้นเชื่อมใหม่เนี่ยนะดีกว่าของเก่าไหมล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถามนะครับว่าถ้านะครับ V เนี่ยมันอยู่ไม่อยู่ใน minimum spanning tree นะ นะครับเพราะมันต้องอยู่นอกข้างนอกนะครับ ถ้า V ไม่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้น array นี่มีใช้ตรงนี้ครับ ใช้เพื่อตรงนี้ นะฮะไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้มันต้องมานั่งตรวจสอบกับ ปมอื่นที่อยู่ในกลุ่ม minimum spanning tree อยู่แล้วที่กำลังโตนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า V ที่กำลังสนใจนะครับไม่ได้อยู่และนะครับ เส้นเชื่อมจาก U ไป V เนี่ยนะครับจากปมที่เพิ่งรวมเข้าไปเนี่ยนะครับไปยัง V เนี่ยนะเส้นเชื่อมเนี่ยมีน้ำหนัก นะน้อยกว่า นะน้อยกว่า ระยะทางจาก V ไปยังตัวกลุ่มต้นไม้ที่กำลังโตเนี่ยนะครับถ้ามันน้อยกว่าปรับสิทำไมไม่ปรับล่ะนะครับน้อยกว่าก็ปรับเลยนะเอาเอาความยาวเส้นเชื่อมใส่ไปแทน นะครับแน่นอนครับความยาวเส้นใส่ไปแทนเนี่ยนะครับ เม็ด V เนี่ยปม V นี่ยังอยู่ใน heap นะครับเราก็ต้อง ขอลดค่าใน heap ด้วยนะเขาจะได้ปรับ heap นะครับก็เรียก ฟังก์ชัน decrease key นะครับของ heap h นะของปม V นะครับบอกเขาด้วยว่าปม V นี่มีการปรับค่าแล้วนะเขาก็จะได้ดันปม V เนี่ยอาจจะดันขึ้นนะให้มันใกล้รากหน่อยหรือดันขึ้นเป็นรากเลยก็ได้ก็ไม่รู้ สรุปก็คือมีการปรับ heap ครับนะแล้วก็ตามด้วยการเปลี่ยนพ่อครับ นะจากเดิมที่พ่อของ V เป็นอย่างอื่นนะครับเปรียบว่าพ่อของ V ก็เป็น U แทน ก็เพียงเท่านี้แหละครับแล้วก็เข้าวงวนการลบตัวใหม่มานะครับแล้วก็ปรับปรับปรับแล้วก็กลับเพื่อลบตัวใหม่แล้วก็ปรับนะลบตัวใหม่แล้วก็ปรับเราจะปรับเฉพาะกรณีที่เส้นเชื่อมความยาวเส้นเชื่อมมันน้อยกว่า ระยะทางของเดิม ที่เขารู้จักที่เขาต่อกับกลุ่มต้นไม้ที่กำลังโตนะครับ ทำจนเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับเราก็คืนตัวต้นไม้กลับไปนะต้นไม้ก็จะเก็บอยู่ใน array p นั่นเองนะเป็น array ที่บอกว่าใครเป็นพ่อใคร คราวนี้เราก็มาดูประสิทธิภาพการทำงานครับ กลุ่มนี้นะครับอันนี้วงวนวนเป็นจำนวน v รอบแน่นอนนะครับ อันนี้สร้าง heap นะ ถ้ายังจำกันได้นะครับการสร้าง heap ด้วย binary heap นะมีข้อมูลอันนี้เป็น heap ของทุกๆปมนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนปมสมมติว่าจำนวนปมคือ v ปม นะครับก็จะใช้เวลาเป็น big O v ครับนะในการสร้าง heap การลบข้อมูลจาก heap หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เนื่องจาก heap มีขนาด v นะฮะเพราะฉะนั้นการลบ ลบข้อมูลจาก heap หนึ่งครั้งก็จะเสียเวลา log v ครับ นะเนื่องจาก binary heap เนี่ยเป็นต้นไม้ที่เอ่อ ต้นไม้ทวิภาคนะครับ binary tree ที่ได้ดุลนะความสูงจะเป็น log v แต่เนื่องจากตรงนี้เราต้องหมุนเนี่ยนะฮะหมุนเนี่ยครับหมุนหนึ่งครั้งเนี่ยก็ถูกลบหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นหมุน v ครั้งก็ต้องหมดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่างมากก็ v log v นะครับนะก็มีการหมุนตรงนี้ v ครั้งแต่ละครั้งก็ big O log v ในการลบ ก็จะเสีย operation ตรงนี้นะครับรวมทั้งหมดเลย v log v อันนี้มาดูกลุ่มนี้นะครับอันนี้คือสำหรับแต่ละปมนะครับที่ต่อกับ u สำหรับแต่ละปมที่ต่อกับ u ก็คือสำหรับแต่ละเส้นที่ต่อกับ u นั่นเอง นะสำหรับแต่ละเส้นที่ต่อกับ u ตอนนี้ ตรงเนี้ยตัว u นี่ถูกลบมาก็เป็นแต่ละปมแต่ละปมแต่ละปมใช่ไหมแต่ละปมก็คิดแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นทุกเส้น เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับหมุนหมุนหมุนทั้งหมดรวมทั้งทำตรงนี้ด้วยนะครับจะแปลตามจำนวนเส้นเชื่อมในกราฟ แต่ละเส้นเชื่อมในกราฟนะครับถ้ามันตรงถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะจะมีการ decrease key นะจะมีการลดค่าของต้นลดค่าของข้อมูลใน heap ซึ่งการลดค่าของข้อมูลใน heap เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการปรับ heap นะ ซึ่งเสียเวลาเป็น log v เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้รวมกันแล้วเนี่ยจะเสียเวลา decrease key หนึ่งครั้งคือ log v นะครับต้องทำทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งหมดเลยนะแปลตามจำนวนเส้นเชื่อม ก็เป็น big O e log v ครับ รวมทุกอย่างก็ด้วยกัน นะก็จะพบว่าตัวนี้มากสุดนะครับ ก็จะใช้เวลาเป็น e log v Prim ก็เสียเวลาเป็น e log v ครับ แต่ถ้ากรณีกราฟมันเป็นกราฟที่ dense นะ dense ก็หมายความว่าจำนวนเส้นเชื่อมเนี่ยนะครับ มันเยอะมากเยอะมากคือเป็นใกล้ๆกับ v กำลังสอง นะครับเป็นซีต้าของ v กำลังสอง นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น dense graph กราฟที่ เส้นเชื่อมมากนะก็จะมีประสิทธิภาพเป็น big O v กำลังสอง log v ครับนะซึ่งก็ไม่ค่อยดีนะ นะครับถ้าเป็น e log v นี่แล้วเส้นเชื่อมมันน้อยๆหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องดีนะแต่ถ้า dense graph แล้วก็จะออกเป็น v กำลังสอง log v ในที่นี้เราถือว่าเราเขียนเราเราตรงนี้นะครับเราใช้ adjacency matrix นะเอ้ adjacency list นะครับ adjacency list นะการแจงตรงนี้จึงได้แปลตาม e โดยตรง ถ้าตรงนี้เราใช้ adjacency matrix นี่ชัดเจนเลยครับจะเป็น v กำลังสองแน่นอน แต่ถ้าเรารู้ว่า กราฟของเราจะเข้ามาเป็น adjacency matrix นะครับก็ไม่ควรเขียนแบบนี้ครับ เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลักษณะนะแล้วจะเร็วขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นครับว่า ถ้าเรารับกราฟเป็น adjacency matrix นะครับ adjacency matrix เนี่ยกราฟมัน dense หรือไม่ dense นะครับก็เหมือนกัน นะเพราะจำนวนเส้นเนี่ยมันก็เก็บเป็น matrix เหมือนกันนะครับ จะมีประสิทธิภาพดีกว่าแบบ เมื่อกี้ที่เขียนด้วยการสร้างด้วย binary heap นะครับ อ่ะเราจะขอปรับครับ ก็เปลี่ยนปรับมาเป็นใช้ adjacency matrix นะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ รับเป็น adjacency matrix นะครับ matrix ชื่อว่า G นะครับจำนวนปมนี้ขอใช้ว่า n ปมก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ for for loop เอานะครับ วงวนเอานะครับ วงสำหรับแต่ละปมนะครับจนถึงปมที่ n ครับแต่ทีนี้ เราจะไม่เลือกใช้ heap นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ heap เลยนะครับ นะฮะตัดทิ้งไป นะฮะเพราะฉะนั้นตราบเท่าที่ heap ไม่ว่างก็ไม่จำเป็นนะครับ ใช้ for loop เอานะครับ วนไปทีละปมทีละปมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนครบทุกๆปม การลบ หาตัวมากสุดแล้วลบ หาตัวน้อยสุดแล้วลบทิ้งเนี่ยนะครับนะขอไม่ต้องทำแบบ heap หรอกครับ ใช้วิธี วิ่งหาใน array เอา นะวิ่งหาใน array d เอาเลยนะครับ array d เนี่ยที่เราจะหาตัวน้อยสุดนะครับวิ่งเอาเลยเนี่ยตัวแรกตัวสุดท้ายแหละครับ นะก็เปลี่ยนเป็น ฟังก์ชันชื่อว่า min index นะครับคือช่วยคืนมาหน่อยนะครับตำแหน่งนะตำแหน่งของ array นะครับที่มีค่าน้อยสุด ของ array d นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนครับเสียเวลาแปลตามจำนวนช่องใน array นะครับ นะไม่ต้องลบด้วยครับไม่ต้องไปลบ นะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ ค่อยๆวนนะครับว่า สำหรับแต่ละปม ใน ใน array เลยนะครับ เพราะตรงนี้นี่เราต้องการหาถ้ากลับไปดูของเดิมนะครับ ของเดิมเราต้องการหาแต่ละปม v นะครับที่ต่อกับ u แต่เนื่องจากเราใช้ adjacency matrix นะเราต้องวิ่งทั้งทั้งทั้งแถวเลยครับ ต้องวิ่งทั้งแถวอยู่แล้ว นะไม่เหมือน adjacency list เราจะวิ่งไปเฉพาะปมที่มีเส้นเชื่อมจริงๆนะครับเพราะรายการเป็นรายการของเส้นเชื่อมนะแต่ถ้าเป็น adjacency matrix เนี่ยมันเราต้องดูทุกๆช่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูทุกๆช่องก็ for ไปเลย วงวนไปเลยตั้งแต่ช่องที่หนึ่งช่องสุดท้ายนะครับคือในแต่ละแถว นะแล้วถามว่า v เนี่ยอยู่ในต้นไม้หรือต้องไม่อยู่ในต้นไม้นะและตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นหยิบจาก array g เลย นะ array g เลยนะครับ g ช่องที่แถวที่ u คอลัมน์ที่ v นะมันน้อยกว่าหรือเปล่า นะครับ ถ้าน้อยกว่าก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยนเข้าไป นะ decrease key ตรงนี้ก็ไม่ต้องนะครับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพ่อ นะครับ เปลี่ยนพ่อ ก็เรียบร้อยนะครับ นะแต่ต้องระวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า การหา min index ตรงนี้เนี่ยนะครับใน D เนี่ยพอหาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้ปม U ใช่ไหมครับปม U มาแล้วนะครับเลือกออกมาแล้วนะเลือกออกมาแล้วแล้วก็ไปหาปมอื่นที่ต่อเขานะครับที่มีเส้นเชื่อมน้อยกว่าของเดิมนะครับแล้วก็ปรับเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ U นะครับถูกถูกเรียกจาก min index อีกนะเสมือนกับเป็นการลบไปในตัวเนี่ยนะครับเราก็จะบังคับให้ d ของ u เนี่ยนะครับนะเป็น infinite เหมือนเดิมนะก็ใส่เข้าไปปุ๊บอ่าอย่างนี้รอบถัดไปปั๊บ u ก็จะถูกออกจากการพิจารณาแน่นอนนะเพราะเขามีค่ามากๆนะครับถ้าตรงนี้มีการปรับนะมีการปรับก็จะตัวอื่นก็จะมาแซงแทนนะครับก็ด้วยเทคนิคนี้นะครับเอ่ออาจจะดูแล้วแปลกๆนะว่าเราต้องวิ่งตลอดเลยนะครับเนี่ยวิ่งวิ่งหา min ตลอดเลยนะไม่เหมือน heap ซึ่ง remove min นี่เร็ว แต่เดี๋ยวเราเราวิเคราะห์ดูกันครับ ตรงนี้เนี่ยจะพบว่าเอ่อ min index เนี่ยนะครับเรียกหนึ่งครั้งเนี่ยนะมันต้องวิ่งทั้ง array นะครับเพราะฉะนั้นการหา min หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะเป็น theta n นะแต่ว่า min หนึ่งครั้งเนี่ยมันถูกเรียกซ้อนอยู่ใน for ตรงนี้ใช่ไหมครับนะอีก n n รอบเพราะฉะนั้นเสียเวลาเป็น theta n กำลังสองนะเพราะฉะนั้น min index นี้คู่กับตรงนี้เป็น n กำลังสองนะครับแต่นี่มาดูตรงนี้ for หนึ่งถึง n เหมือนกัน อันนี้ก็หนึ่งถึง n เหมือนกัน for นี้ซ้อนกับ for นี้นะครับก็ n กำลังสองเหมือนกันนะครับแต่ภายใน for นี้เนี่ยทำเวลาคงตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็น n กำลังสองทีนี้กลับมาดูวงวนบนนี่ก็ n เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยการใช้ adjacency matrix นะครับบวกกับไม่ต้องใช้ heap อะไรแหละครับนะก็จะเสียเวลาในการทำงานนะครับเป็น n กำลังสองนะซึ่ง n นี้นี่คือจำนวน vertex นะครับก็ถ้าเราเขียนแบบครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น theta ของ v กำลังสองโดยที่ v เป็นจำนวนปม ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อกี้นี้นะครับ Prim แบบเมื่อกี้นี้ที่ใช้ adjacency list นะครับใช้ binary heap นะฮะถ้า dense graph นะครับถ้ากราฟที่แน่นๆจำนวนเส้นเยอะๆเนี่ยนะครับจำนวนเส้นเป็น v กำลังสองเนี่ยจะใช้เวลาเป็น v กำลังสอง log v ครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยอ๋อเราคิดถึง dense graph นะครับก็คิดถึง Prim ที่เขียนโดยใช้ adjacency matrix ง่ายๆนะครับก็เร็วนะไม่ต้องไปห่วงมากนะครับแต่ถ้าใช้ adjacency list นะ v กำลังสอง log v เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ช้ากันมากครับเพิ่มอีก log v นี่ก็เป็นอัตราการเติบโตที่เพิ่มไม่มากครับ